สำบายดี
สบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
มื้อนี้เฮาขึ้นไปดำนา
ขึ้นจากดำนา
เฮาสิพาไปเบิ่งสวนแตงพี่น้อง ข้างๆหน้านี่แหละ สวนแตงสวนถั่ว
สวนแตงบ่าวคำดี
ไปพี่น้องไป
ขึ้นจากดำนาไปหน่อยไปหาแนวกิน มันปลูกไว้ แคมดอนเพิ่นพี่น้องพอได้กิน
ต้นมักแตงบ่
บิดยำแล้วไหม
มักแตงนี่บิดจะเทื่อล่ะ
แตงนะโอ้ยจิกน้อยดิ้นอยู่กูมือ
นี่คือเจ้าของเพิ่น
นี่ได้หมักถั่วนะอันนี้นะงามงาม
บิดอะไรไหมพี่
ถั่วพุ่มพี่น้องเอ้ย นี่นะคือปลาให้มันแก่เบิด
เฮ้ยมันนั่นเป็นแนว เอากูมือจะบิดมาตำ
เดี๋ยว ไว้
กำลังเป็นดอกเต็มพี่น้องเอ้ย
เอาแนวมันบ่
สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
นี่เจ้า
กำลังจะเป็นโลกกะ
มักแตง
ของสวน
สบายดีพี่น้อง
กินหมักแตงเนี่ย
สดๆ
ดูปิ่น
จากเครือ
แตงสดๆ
ดูปิ่น ไปบิดดูหมักแตง
คิดออกใหม่ๆเลย
บิดหยังนะหมักแตงนะ
เบิ่งนะพี่น้อง กำลังออกดอกเรื่องๆ
นี่เลย
แต่ยังหมากยังบ่หลาย
มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่มันเป็นดกดกบ่เย็นนี้ตอนนี้ สวนแตง ข้าวโพดกำลังงามเนาะ โพดหวานบ่นี่
โคตรอันนี้ยัง
ป้าดมักแตงเพิ่น
เฮ้ย
มาแล้วเด้อ
<laughs>
หลากแตงหลากมักแตงนี่นะพี่น้อง
บิดโลด
เห็นอยู่ นี่
แตงกวานี่
นี่เด้นี่นี่นี่พี่น้องนี่ กระดกเติบได้พี่น้อง เพิ่นปลูกไว้กินเหลือกินกับขายเพิ่นว่านี่นะนี่ ดกอยู่ได้
บิดอยู่
ได้หมาพอดีกิน
ซีมดูฮะ ปลอดสาร เพิ่นบ่ได้ฉีดยาติ พอได้กินนั่นกับน้ำพริก จำเจียวอยู่ได้
หมากกำลังเป็นพี่น้องเลย
กำลังเป็น
กำลังเป็นหมาก
เอ็นคำดีร้อยของเมื่อได้เนาะ เออมึงว่าเลย ร้อยของเมื่อเนาะ
ที่จะปวดกระเจียว เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นปิดให้ ของห้าเราก็ทันเป็นของห้านะ
เพียงแตงเพียงตัว
ให้เพิ่นปิดให้
ออกไปทาง ไปเถียงน้ำตลาด หมอเอาปุ๊บ
นี่คือเจ้าของเพิ่นพี่น้องเจ้าของสวน
ได้จักหล่องวันนี้นะ โอ้ยบ่ได้หล่องเดียว จะพากันแล่นมาอีก
<laughs> มาจอบเบิ่งบ่
พอแล้วเหอะ
พอได้ว่าให้บ่ของดีกินนำ
อย่าหาโลกาก่อนบัดนี้
กะบ่
ไปดำนาต่อ กะตัวนี้นะงามแท้
นาก็ขึ้นใหม่บ่นี่
กำลังขึ้นใหม่ กะน้อย
<laughs> นาเพิ่นดำอยากแล้วเลยพี่น้อง เขียว เริ่มเขียวแล้วก็มี เหลือแต่นาสาวปิ่น หากะดำได้ 5 ไฮ่ 5 ร่อง 5 งาน กำลังสูบน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย สิดำต่อ สูบน้ำจากห้วย บรรยากาศแคมป์ป่าพี่น้องเอ้ย เขียวงาม เมื่อวานได้ยินเสียงกบเสียงเขียด มื้อนี้มีได้ยินเสียงจักรมื้อนี้ <laughs> สลับกัน
ตกมื้อเดียวแล้วอย่าเลยเนี่ย ท้องฟ้าก็บ่มีเมฆเลย
ไปหาเห็ดบ่ได้เห็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย
เออ บ่ได้เห็ด
ได้แต่ถั่วกับแตง
ตัวน้อยเพิ่นเปื่อยไปเลย ไถหรือขาดนะ ไถเนาะ
มากาสาวปิ่น
หลายขนาดนั้น หยัง นิสัย คือลอยมึงได้ มีหว่างใดแน่มันออกเห็ดขม นี่หว่า
บรรยากาศเขียวงามพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เมื่อยเด้
ถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงาม
หาเห็ดปวก เวลามันยังจุ่มแล้วบ่เอาบ่
มันก็มานั่งกันเย็นกันพี่น้องเอ้ย ฮ้อนมื้อนี้แดดฮ้อนมื้อนี้ ฝนตกคืนเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดำนา มันฮัดคอว่าเนี่ย ดำนามื้อที่สองพี่น้องเอ้ย ดำนามื้อที่สอง สูบน้ำดำมื้อนี้ มันตกมื้อนั้นเนี่ย เริ่มแห้งหมดแล้ว ดำบ่ทันพี่น้องเอ้ย คนน้อย ตามสาวปิ่น เป็นไงดำนามื้อแรก
เมื่อยปวดขาเบิดเลย ตึงเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำเอาไม้มาทุบเลย ปวด
เป็นลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย แต่หากบ่ได้ดำนาเหิง
มันก็เลยยังบ่นี่ ยังเมื่อยอยู่ ยังบ่ชิน
ทำการทำงาน บ่ได้เฮ็ดนา เพิ่นลองเฮ็ดปีนี้
ลองมาเฮ็ดเบิ่ง
ลองเฮ็ดปีหนึ่ง เพิ่นสิเป็นจั่งใด
สิไหวบ่ว่าซั่น
คันบ่ไหวก็สิได้จากบ้านจากเมืองไปอีกแล้ว <laughs> หาเงินหางาน
มดขึ้นหัว
หาเงินหางานพี่น้อง เฮ็ดเฮือนยังบ่แล้วได้เฮือนพี่น้องเอ้ย ยังหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดนาก่อน
ไปเบิ่งบ่าวเจ้ยไอ้สูบน้ำมึงดูพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิสูบน้ำ
สูบน้ำขึ้นใส่นา มาถามเรื่องเพิ่นดำนามื้อแรกเป็นว่าเจ็บกระตนกระโต แต่ว่าบ่าวลาวนี่ชินแล้ว เพราะว่าดำมาก่อนเพิ่นก็สองสามมื้อแล้ว ก็เลยก็ดำมื้อทำอิดก็เจ็บคือกันพี่น้องเอ้ย เจ็บปวดหลัง ปวดแอว
คือเอาค้อนมาทุบนี่แหละ
<laughs>
ปวดไปเบิดนำขานี่ ก้ม
ตอนนี้
ก้มเบิดมื้อ
ซุมลุงซุมป้า ซุมลุง
กำลังขาดอยู่
กำลังเพิ่นสิขาดไถ
จังหน่อยเฮาก็ไปดำต่ออีกได้นี่
แต่ว่าดำต่ออีกพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้าได้สองไฮ่
ยังอีกหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย สิแล้วก็ได้ อีกประมาณ 2 อาทิตย์พู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าได้มื้อละสองสามไฮ่มื้อหนึ่ง สองไฮ่สามไฮ่ แล้วแต่ไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ ไฮ่ใหญ่ก็ได้สอง ไฮ่น้อยก็ได้สาม
สี่
สี่
แดดแดดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้แดดมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานนี้ยังบ่แดดปานใด
ขี้เมฆ
หน้าเริ่มดำหมดแล้ว
ผู้ส่งนะเขาเจ้าจ้างบ่น่ะ เป็นสิบเนาะ
เขาเจ้าจ้างคนหลาย
จะมีน้ำเด้ เฮาผัดบ่มีน้ำ
น้ำสูบใส่เลยพี่น้องเอ้ย ดำไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จนเบิดกล้าพุ้นแหละ
ว่าสิไปหาเห็ด ว่าสิได้เห็ดให้พี่น้องเบิ่งโลดบ่ได้ ได้ยินแต่เขาเว้าว่าได้
<coughs> เห็ดก็ออกแต่ในโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นายังบ่ออก <laughs> โทรศัพท์นี่เห็นออกดูอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ด
ว่าเมื่อวานนี่ก็นาข้างๆ น่ะได้ว่าซั่น ก็เลยไปเบิ่ง สาวปิ่นกับบ่าวลาวไปเบิ่งโลดบ่ได้ สงสัยยังบ่ทันออกนาสาวปิ่น แต่คันออกนาสาวปิ่นนี่ โอ้ หลายขนาดพี่น้อง เก็บได้เป็นหาบ พู้นแหละ พังเบิ่งอีก 4-5 มื้อเนาะ คือสิเห็น
4-5 มื้อ
คิดว่า 4-5 มื้อเดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าได้บ่ มันสิมีเห็ดปวก นาสาวปิ่น เห็ดปวก เห็ดก่อ เห็ดโคก เห็ดละโงกเหลือง นาสาวปิ่นนะ
โอเคพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบัดนี้สิไปหาดำนาต่อแล้ว บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ดำนา มันแบบ มัน
บ่ค่อยแดดเนาะ มันแดด มัน
แล้วก็
ตั้งกล้องบ่ดี เออ อย่าเย็นโทรศัพท์ตกน้ำ
ก็เลย นี่แหละมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่ามื้อนี้ดำได้จักไฮ่แล้ว มื้อนี้หาก็ได้สองไฮ่แต่เช้ามา สองไฮ่แล้วก็ขึ้นไปหาแนวไว้กินเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก็ได้มื้อนี้ได้บักถั่วในอัน
ถั่วหมากแตงของสาวนี่นาข้างๆ เพิ่นปิดให้
ของบ่าวคำดีเพิ่นปลูกไว้
ก็พอได้ตำอยู่
เราบ่ได้ปลูก
แต่ว่าหมากแตงอันของสาวปิ่น หมากแตงอันหยังก็เขิน
แตงจริง
แตงไฮ่เนาะ แตงไฮ่
กำลังเป็นพี่น้องเอ้ย
อันของเพิ่นน่ะหมากแตงกวา
โอเคพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวสาวปิ่นนำ เพราะเป็นกำลังใจ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นา ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดแต่อยู่นาแหละช่วงนี้ กำลังดำพี่น้องเอ้ย
เบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์ กด
จักสิถ่ายหยังเนาะ บ่ เฮาก็อยู่แต่ไฮ่อยู่นา
ฝากคอมเมนต์กำลังใจนำ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สำบายดีพี่น้อง สำบายดี
สำบายดี